สวัสดีค่ะทุกคนเข้าสู่ SAMSAM THAILAND ของเราวันนี้นะคะ เราก็นำเรื่องนี้มาฝากทุกท่านนะคะ ใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามช่องของเราตอนนี้เลยค่ะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะคะ วันนี้เราก็มาแนะนำเรื่องของเทคนิคง่าย ๆนะคะ ให้หายเมื่อยขาน่องทำได้ทุกวันเลยค่ะ เทคนิคง่าย ๆทำให้หายเมื่อยขาน่องทำได้ทุกวันนะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้แนะนำให้ทุกคนนะคะ จะช่วยให้คุณหายเมื่อยจากอาการที่เป็นอยู่นะคะ ตามบริเวณขาน่องได้นะคะ คุณสามารถ ลดทำได้ทุกวันจะช่วยบรรเทาอาการแล้วก็จะหายได้ จะรู้สึกสบายตัวขึ้นนะคะ คลึงด้วยน้ำเย็นนะคะ หากเดินแล้วก็มีความรู้สึกว่าเจ็บบริเวณกลางฝ่าเท้านะคะ ให้นำขวดพลาสติกนะคะ ที่บรรจุน้ำเย็น จะจัดมัดคลึงบริเวณฝ่าเท้าของคุณนะคะ โดยให้นำฝ่าเท้าวางลงบนขวดแล้วก็ใช้ฝ่าเท้าของเรากลิ้งขวดน้ำไปมาแบบช้านะคะสำหรับวิธีจะนี้นะคะจะช่วยในการสลายผังผืดที่กลางเท้าลดอาการเจ็บแล้วก็ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายค่ะ 2นะคะแช่เท้าด้วยสมุนไพร ส่วนผสมที่ต้องเตรียมนะคะ ให้คุณนำมะกรูดสดหั่นแว่น น้ำมันที่ออกมาจากผิวของมะกรูดนะคะ จะช่วยทำให้ผิวเท้าของเรามีความนุ่มขึ้น แล้วก็กลิ่นของมะกรูดจะช่วยให้ตัวคุณสดชื่น แล้วก็ผ่อนคลายได้นะคะ ผงขมิ้นอบแห้ง 50 กรัมนะคะ ผงขมิ้นนั้นจะมีส่วนช่วยลดอาการปวดเมื่อย ช่วยเสริมในเรื่องของการไหลเวียนของโลหิตได้นะคะ การบูน 50 กรัม ช่วยลดอาการปวดเมื่อย แล้วก็ช่วยแก้อาการ เวียนศีรษะได้นะคะ เป็นอย่างดี ให้คุณนำส่วนผสมทั้ง3นี้มาผสมเข้าด้วยกันเติมน้ำอุ่นประมาณ1กะละมังนะคะ แล้วก็ให้แช่เท้าลงไปประมาณ 30 นาที คุณจะรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ช่วยลดอาการที่คุณมีได้เป็นอย่างดีค่ะ นอนยืดปลายเท้าค่ะ ให้นอนราบกับพื้นจัดระเบียบร่างกาย ยืดตัวให้ตรงแล้วก็ ให้กระดุกเท้าขึ้นลง 10-15 ครั้ง ทำทุกวันจะช่วยในการผ่อนคลายยกกล้ามเนื้อให้ตึงให้คลายขึ้น แล้วก็รู้สึกดีขึ้นนะคะ ขอบคุณมากทุกท่านที่ติดตามช่องของเรามาตลอดนะคะ แล้วก็คุณก็ลองดู แล้วก็ถ้าคุณเห็นสิ่งนี้ดี คุณก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆหรือคนที่เพื่อนรักและห่วงใยด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดีแข็งแรง สุขกายสุขใจผ่องใจนะคะ ผ่องใส เกิดเบิกบานทุกวันตลอดไปนะคะ อยากเพียงเห็นทุกท่านสุขภาพกายแล้วก็ใจแข็งแรง จึงเกิดสุขค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ